สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีข้าวต้มผัดจิ๋วมาฝากกันค่ะ ห่อนึงนี่ทานคำเดียวหรือสองคำก็หมดแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ เราไปเข้าครัวทำกันค่ะ
เราเริ่มจากซาวข้าวเหนียวมานะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำร้อนค่ะ อันนี้น้ำต้มสุกนะคะ ก็จะแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะคะ ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ใช้ได้แล้ว ทีนี้ก็เอาไปซาวให้น้ำใสเลยนะคะ ส่วนผสมของเราพร้อมนะคะ ก็มีข้าวเหนียวนะคะ เราก็ล้างมาจนน้ำใสพักให้สะเด็ดน้ำ หัวกะทิ น้ำตาลทราย เกลือค่ะ ป้าใช้เป็นเกลือซอเต้โซเดียมต่ำนะคะ เค็มนัวไม่เค็มแหลมทำอะไรก็อร่อยค่ะ เราไปผัดข้าวเหนียวกันค่ะ เคี่ยวกะทิของเราสักครู่นะคะ เราก็ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ เกลือซอเต้โซเดียมต่ำ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สำหรับน้ำตาลนะคะ จะผสมกับกะทิตอนแรกเลยก็ได้นะคะ หรือจะใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ อันนี้ป้าก็จะใส่ไปเลยค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบนะคะ สำหรับสูตรป้าบอกไว้ใต้คลิป กดดูเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาเย็นตัวเขาก็จะแห้งกว่านี้อีกนิดนึง ส่วนผสมของเราพร้อมค่ะ ข้าวเหนียวที่เราผัดไว้นะคะ กล้วยน้ำว้าค่ะ 1ลูกนี้ก็จะหั่นเป็น8ชิ้นค่ะ แล้วก็ถั่วดำต้มค่ะ สำหรับใบตองนะคะ ป้าก็จะตัดมาประมาณสัก6นิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็จับเป็นรูป แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ เวลาห่อก็จะห่อง่ายๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ไปอังไฟให้เขานิ่มนะคะ เราก็มาห่อกันนะคะ จะใช้ใบตอง2แผ่นประกบกันก็ได้นะคะ อันนี้ป้าก็จะใช้ใบตองแค่แผ่นเดียวก็พอเนาะ ก็จะใช้นี่ค่ะ ใช้ข้าวเหนียวนะคะ 1ห่อเนี่ยประมาณ1ช้อนก็พอ กล้วย1ชิ้นค่ะ โปะด้วยข้าวเหนียวอีกครึ่งช้อน ตามด้วยถั่วสัก 3-4 เม็ดนะคะ แล้วแต่อย่างนี้นะคะ เราก็จับแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พับใบตองมานะคะ หันกลับมาจับจีบค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ข้าวต้มผัดจิ๋วแล้วล่ะค่ะ ซึ่งมีความยาวประมาณนิ้วก้อยนะคะ นี่ค่ะ ใช้ข้าวเหนียวนะคะ ครึ่งช้อน เนี่ยตามด้วยกล้วย 1 ชิ้น โปะด้วยข้าวเหนียวไปอีกครึ่งช้อนนะคะ ห่อหนึ่งเราก็จะใช้ข้าวเหนียวแค่ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนถั่วนะคะ ก็ใช้มือหยิบเลย แล้วแต่เราเลยค่ะ ประมาณ 3-4 เม็ด 5 เม็ด แล้วแต่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จับใบตองมาแบบนี้ค่ะ พับลงมาประมาณ 3 รอบนะคะ หันกลับด้านมาค่ะ จับจีบ ทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ เนี่ยเอากระแทกสักนิดนึง แล้วก็จับจีบ นี่ค่ะ ส่วนใบตองที่เหลือเนี่ยเก็บเข้าไปได้เนาะ สำหรับข้าวต้มผัดจิ๋วนะคะ เราจะไม่ต้องมัดค่ะ ใช้แบบนี้เลย เดี๋ยวป้าห่อที่เหลือจนเสร็จนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะ เราก็จะใช้นิ้วก็ได้ค่ะ ห่อเล็กของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวป้าจะห่อเป็นห่อใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะสังเกตว่านี่ห่อใหญ่ของเราปกตินะคะ แล้วก็ห่อเล็กเห็นไหมคะ ห่อเล็กเนี่ย 4 ห่อก็จะเท่ากับห่อใหญ่เนี่ย 1 ห่อ 4-5 ห่อนะคะ ถึงจะเท่ากับห่อใหญ่ที่ป้าห่อ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะเวลานึ่งนะคะ เราก็วางเรียงลงไปได้เลยค่ะ ซ้อนกันก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ ป้าจะใช้ระยะเวลาในการนึ่งประมาณ 1 ชั่วโมงนิดหน่อยนะคะ สุกแล้วเรากลับมาดูกันค่ะ ว้าว ข้าวต้มจิ๋วของป้าก็สุกแล้วนะคะ ป้าใช้เวลาไป1ชั่วโมงนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นตัวสักนิดนึง แล้วเรามาดูด้านในกันนะคะ
นี่ค่ะ ดูกล้วยนะคะ เป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ กล้วยของเราก็แดงนะคะ ข้าวเหนียวของเราก็เป็นเม็ดไม่แฉะนะคะ
จิ๋วแต่แจ๋วลองทำรับทานกันดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ